สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การสร้างประโยคคำถามภาษาพม่ากันนะคะ เพื่อที่เรานั้นจะสามารถนำไปปรับใช้ในการสื่อสารภาษาพม่าเบื้องต้นได้ค่ะ ในส่วนของ part แรกนะคะ จะเป็นโครงสร้างประโยค ဘာจุดๆๆ มาแล แปลว่า จะจุดๆๆอะไร ต่อไปเราจะมาดูคำศัพท์พื้นฐานที่จะนำมาเติมในโครงสร้างประโยคคำถามให้สมบูรณ์นะคะ มีดังนี้ စား กิน သောက် ดื่ม လုပ် ทำ ပြော พูด เพื่อให้เห็นภาพและเข้าใจรูปประโยคมากขึ้น เรามาดูตัวอย่างการนำคำศัพท์มาใส่ในรูปประโยคกันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ဘာစားမလဲ จะกินอะไร ဘာစားမလဲ จะกินอะไร ဘာစားမလဲ จะกินอะไร ตัวอย่างที่ 2 ဘာသောက်မလဲ จะดื่มอะไร ဘာသောက်မလဲ จะดื่มอะไร ဘာသောက်မလဲ จะดื่มอะไร ตัวอย่างที่ 3 ဘာလုပ်မလဲ จะทำอะไร ဘာလုပ်မလဲ จะทำอะไร ဘာလုပ်မလဲ จะทำอะไร ตัวอย่างที่ 4 ဘာပြောမလဲ จะพูดอะไร ဘာပြောမလဲ จะพูดอะไร ဘာပြောမလဲ จะพูดอะไร ต่อไปเป็นการทบทวนประโยคคำถามอีกหนึ่งครั้งนะคะ ဘာစားမလဲ จะกินอะไร ဘာသောက်မလဲ จะดื่มอะไร ဘာလုပ်မလဲ จะทำอะไร ဘာပြောမလဲ จะพูดอะไร ในส่วนของ part แรกที่มีโครงสร้างประโยค ဘာจุดๆๆ มาแล ก็ได้จบลงแล้วนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ในการนำไปใช้สื่อสารภาษาพม่าเบื้องต้นได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน part ที่ 2 ค่ะ